ซุ้มนี้จะเป็น fun fair Food Fun Fair พาเด็กมาเรียนรู้การทอผ้าเป็นยังไงในสมัยโบราณ
แม่เธอเลือกหน่อยสีฟ้า
หมดแล้ว
อะไรเดีย กลับไปเกิดเสียใจอยากจะเป็นหมอเรื่องผิวนะ โอเคจริงจริง ศึกษาในการเยี่ยมเลย
ไหนดูซิเวลาหมอดูฟัน คนไข้เขาทำกันยังไง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกันคะน้องม่อน
วันนี้เราจะไปงานประดิษฐ์ไทยที่ไบเทคนะไบเทคบางนากันค่ะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่บนทางด่วน เพราะสะดวกเราจะไปกัน เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ไปเลยค่ะ
เราต้องไปตอนเช้าๆนะคะจะได้มีของรางวัลเหลือเยอะจะเพื่อเรา นี่นะคะเราก็ถึงงานกันแล้วนะคะวันนักประดิษฐ์ไทยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูแผนผังกันเลย
ตอนนี้เราก็ดูแผนที่ของ การจัดงานกันก่อนนะคะ โอ้โห ตรงนี้เวทีกลางมีมากมายหลายซุ้มเลย เช่นอะไรบ้างเนี่ยคะหม่อน บ้านช้างดีไซน์ผ้าห่มแพร่ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มีกาแฟ แป้งกาแฟ เห็ดหอม โอเค สารสกัด เครื่องแจ้งเตือน เยอะมากเลย แต่ก่อนจะเข้างานเราต้องไปไหน ลงทะเบียนกันก่อนใช่ไหมคะ ลงทะเบียนด้านนู้นเลย โอเค ตอนนี้เราก็จะพาไปดูด้านในนะคะ ฮ่องกงผลิต สเต็ม นักศึกษาฮ่องกง create อะไร เกี่ยวกับรองเท้า ในฮ่องกง สเต็มเฟย์ จะคุยกับเขาไหม <laughs> เอา นิดหน่อยพี่เขาก็ช่วยอธิบายช้าๆอ่ะ อันนี้เห็นไหม เขาผลิตประดิษฐ์มาต้องหลายอย่างน้องมัน ดูสิ ถามพี่เขาได้ คือประดิษฐ์อะไร วิธีดับไฟ How to work แม่สนใจ อันนี้ จะเป็นผลงานของทางอินโดนีเซียนะคะ แต่ นี่ตรงนี้จะเป็นโซน ลาว อืม คืออะไรมาดู เลือดเหรอ นี่ปากีสถาน โอ้ ไปทางไหนไปดูไหม ไปไป
อยากไปหากิจกรรมทำ
เอาไปดูแม่ก็ไม่รู้
We are from Car K
ได้อะไร อันเชิญ เล่นเกมซุ้มนี้เสร็จเราก็ได้ของที่ระลึกจากบาหลีซุ้มนี้มาหนึ่งอัน เอาลง อ๋อ นี่เกาหลีทำอะไรอ่ะพี่ม่อน เกาหลีทำอะไรอ่ะ อ๋อ ซุ้มนี้ดีมากเลยนะคะ ให้ความรู้เรื่องการขับรถการใช้ท้องถนน ร่วมกับผู้อื่น
เราซื้อมา
เด็ก สนใจอะไรซื้อใจอะไรมา
บราวนี่ครับ
ซื้อ บราวนี่ เดี๋ยวเราจะไปลองกินที่ ข้างล่างนะ ผลิตภัณฑ์บราวนี่กระปุกละเท่าไหร่คะ กระปุกละสี่สิบบาท ตอนนี้ซื้อแล้วก็จะทำการชิมเลยนะคะว่า แกะได้ไหม ให้พี่แกะให้โอเค โอ้มันเป็นบราวนี่บราวนี่แห้งเหรอ บราวนี่กรอบ ไง อืม
ซุ้มนี้มีการเล่นบิงโกแจกของรางวัลด้วยนะคะ และเยลลี่มะม่วง
นี่
อร่อยมาก
ซุ้มนี้จะเป็น fun fair Food Fun Fair เราเจอน้องมะม่วงไหมคะเหมือนไหม มีมีเชอร์รี่ด้วย อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ไหนมะยงชิดสวยงามมากเลยเนาะเขาปลูกยังไง
ของรางวัลเป็น
โอ้ น้องมันทุเรียนใหญ่มากเลยเนาะ ไป ซุ้มนี้ผลไม้แบบลูกใหญ่มาก นี่ส่งออกหรือเปล่า
ไปไปไป
นี่อะไรอ่ะ
มานั่งที่เห็นทำมาจากขยะนะคะ ซองกาแฟ แข็งแรงมาก
แม่หนูเล่นได้ไหม
ฮะ ได้
โครงการของกรีนรถดีมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนขยะให้เป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่
นี่อันนี้จะเป็นปลูกผักซุ้มปลูกผักเพาะเห็ดในครัวเรือน
เราลองปลูกได้ไหม
ฮะ
ขอปลูกไปที่บ้าน
เราก็ได้ชุดปลูกผักกลับบ้านคนละหนึ่งชุดนะคะ
กินอะไร
ถังหมูอยู่
ปลูกพืชในห้องแลบหมด อันนี้น้ำสับปะรด บอกไม่เอา
พอดีได้กระเป๋าผ้ามาก็เข้าซุ้มนี้ เพ้นฟรีเลย ขอลองทอผ้ากันสักหน่อยเด็กสมัยใหม่
ตรงนี้เป็น เครื่องสกัด อ่าไปดูซุ้มอื่นต่อเลย ม่อนนี่อะไรม่อนม่อนม่อน
แอปช่วยเก็บสถิติการตรวจเลือดคนไข้ในโรงพยาบาล
อยากได้หนึ่งชุด
อ๋อ โอเคนี่อะไรเนี่ยซากดึกซากดึกดำบรรพ์ ม่อนดูปลาฝั่งนี้เร็ว แมลงปอยักษ์ป่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าล้าน
สามห้า ม่อนเขาทำผ้าอะไรนะม่อนม่อนม่อน ม่อนจ๋า เขาทำผ้าย้อมด้วยนี่ ทำผ้าย้อมด้วยน่าสนใจไหม
เรามาย้อมสีผ้าจากสีธรรมชาติกันค่ะ เอากลับบ้านได้เลยนะคะ มาชมรั้วไร้สายกันนะคะ ซุ้มนี้ มาลองใช้เครื่องมือทันตแพทย์กันค่ะ ว่าของจริงเป็นยังไงกัน มาดูกันเลยค่ะ
ถือถือแน่นๆเด้อ ไม่มีอะไร ต่อไปเกิดเสียใจอย่างเดียว เป็นหมอเป็นผิว โอเคจริงจริง วัดองศาในการ เยี่ยมเลย
เวลาทำฟันคุณหมอจะเห็นฟันของเราผุได้ชัดเจนได้อย่างไรด้วยเครื่องมืออันนี้เอง เข้าใจแล้ว งานวันนักประดิษฐ์ไทยที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนา มีกิจกรรมให้เด็กๆทำมากมายเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งประดิษฐ์มากมาย ได้สัมผัส เครื่องมือและความรู้มากมายที่วันนักประดิษฐ์ไทยไบเทคบางนา